เรื่องของการยืมเงินนี่ก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะมีมาทุกยุคทุกสมัยเลยก็ว่าได้ เป็นเพื่อนในเวลากู้ เป็นศัตรูในเวลาทวง อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงเด้อพี่น้อง เจอกันหลายคนหลายเคสขนาด อย่าให้ผู้ใดยืมเงิน ยิ่งเป็นเพื่อนน่ะ ถ้าเฮาให้เขายืมเงินแล้ว เฮาจะเสียเพื่อน เหมือนเฮาบ่มีน้ำใจ แต่หากเฮาให้ยืม สุดท้ายเฮาจะเสียทั้งเพื่อนแล้วก็เสียทั้งเงิน เอาง่ายๆ เนาะ ปล่อยถิ่มจั่งซี้นะ เพราะว่าไปทวงแล้วก็เหมือนเขาบ่มีคืนน่ะ ไม่มี ไม่หนี ไม่จ่าย มันก็เป็นแนวนี้เด้อพี่น้อง เพราะว่าไอ้ตอนมายืมเงินเฮาน่ะ เขาเอาปัญหาของเขาอะมาโยนใส่เฮา พอเขาได้เงินเฮาไปปุ๊บ เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง สบายใจบ่เฮาบัดนี้ ก็บ่ได้สบายใจแล้วเงินเฮาอะ ให้เขายืมไปปุ๊บ เงินเฮาอยู่นำเฮามันเป็นของเฮาเด้พี่น้อง แต่ว่าเงินเฮาไปอยู่นำเขามันเป็นของเขาเด้ มันเปลี่ยนมือแล้วเด้ ถึงเฮาจะหามาได้ด้วยความลำบากอิหยังก็ตาม เฮามีเป็นร้อย เป็นหมื่น เป็นพัน เป็นแสนจั่งซี้ ให้เขายืมไป พี่น้องคิดว่าจะได้คืนมาครบบ่ บางเทื่อน่ะพี่น้องบ่ได้คืนจักบาทเลยก็ได้เด้ เพราะว่าเห็นหลายเคส เห็นหลายกรณีแล้ว นี่ล่ะพี่น้อง หลักการน่ะ มีเงินน่ะ ถ้าคิดหยังบ่ออกเด้อพี่น้อง ไปซื้อทองไว้ก็ได้ นั่นล่ะ ไปฝากธนาคารก็ยังดี ไปซื้อทองไว้ หรือไปลงนำสินทรัพย์อิหยังต่างๆ ก็ได้ ให้คนยืมเงินน่ะ น้อยนักน้อยหนาพี่น้องที่จะได้คืนน่ะ เชื่อผมโลด อย่าให้คนยืมเงินเป็นดีที่สุด ผมเคยให้ยืมหลายคนแล้วล่ะ แต่ก็บ่ได้คืนมา เฮาบ่สามารถรู้ได้ดอกว่าเงินที่เฮาให้ยืมไปนั่นนะ เขาจะคืนเฮาบ่คืนเฮา อันนี้มันกะ เขาเอิ้นว่าเป็นเรื่องของจิตของใจของแต่ละคนแล้ว ผู้ให้กะโอเคอยู่ดอก อยากได้ดงอยากได้ดอกนำ แต่ถามว่าให้ยืมไปแล้วถ้าบ่ได้คืนมาเด้ ก็ส่ำทานให้หมานั่นล่ะ นั่นล่ะพี่น้อง ส่วนหลายก็สิเป็นทานให้หมานั่นล่ะ ซะส่วนหลายมันเป็นจั่งซั้นเนาะ ฝากเอาไว้แหน่กับการยืมเงินนะครับ ให้ยืมได้ แต่กะในจำนวนที่น้อยเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่า 3 4 5 6 7 หมื่นไปแล้ว โอ้ย อย่าไปฝันว่าสิได้คืน แต่หาเช้ากินค่ำ เช้าซุมื้อนี้ก็ยังหายากอยู่ จะไปหาเงิน 3 4 5 หมื่นจากใดมาคืนเขาเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง มีเงินเก็บเอาไว้ อย่าให้คนอื่นยืมเป็นเด็ดขาด เอ็นดูเขา เอ็นเราขาดเด้อพี่น้องเด้อ